จังหวัดเชียงใหม่ประชุมเพื่อสรุปและประเมินผลการจัดงานลานนาเอ็กซ์โป 2014 ตำรวจสืบสวนภาค 5 แถลงผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญ เทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมรับมอบอุปกรณ์จราจรเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน พุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืนอย่างคับคั่ง สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น พบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ ช่อง 9 แห่งนี้นะคะ วันนี้พบกันในวันพุธที่ 8 ตุลาคม 2557 ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาของชาวศาสนาพุทธนะคะ ข่าวแรกในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ประชุมเพื่อสรุปและประเมินผลการจัดงานลานาเอ็กโป 2014 ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการประชุม และมีหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานเข้าร่วมประชุม งานลานาเอ็กซ์โป 2014 เป็นงานที่ส่งเสริมการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน สู่ระดับสากล ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอนงานลานาเอ็กซ์โป 2014 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทางผู้จัดกล่าวว่า ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการจัดงานใหญ่ โดยมีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จากการประเมินผลความพึงพอใจของผู้ร่วมงานพบว่ามีความพึงพอใจในระดับดีมากเนื่องจากมีสินค้าที่แปลกใหม่และมีความหลากหลาย นายไพโรจน์กุลวณิชพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า ในส่วนของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านของยอดขาย ซึ่งมีจำนวนผู้เข้าเยี่ยมชมบูธ 400,000 กว่าคน และมียอดขายจำนวน 47 ล้านบาท ทั้งยอดการสั่งซื้อ การบริการสุขภาพ และการเกษตรต่างๆ ในส่วนของคณะทำงานด้านกิจกรรมนิทรรศการต่างๆ ก็ถือว่ามีความแปลกใหม่และความหลากหลายสามารถดึงดูดความสนใจ ผู้ร่วมงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นการสรุปการทำงานและนำข้อบกพร่องต่างๆไปแก้ไข เพื่อให้การจัดงานในครั้งต่อไปออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ข่าวต่อไปนะคะตำรวจสืบสวนภาค 5 ก็ได้แถลงการจับกุมผู้ค้ายาบ้ารายสำคัญค่ะ วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมชุดสืบสวนภาค 5 ร่วมกันแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด 2 คดี โดยคดีแรกผู้ต้องหาคือนายจันทร์วัฒโลอายุ 61 ปีซึ่งถูกจับกุมได้บนถนนสายแม่ลอยไร่จุน เขตบ้านสักลอ ตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา พร้อมของกลางยาบ้า 146 มัด มัดละประมาณ 20,000 เม็ด รวมทั้งสิ้น 29,200 เม็ด รถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้ ทะเบียนผ.พึ่งกไก่ 9192 เชียงราย และโทรศัพท์มือถือ 3 เครื่อง และคดีที่ 2 คือผู้ต้องหานายเมธาวินนำทาง อายุ 35 ปีเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งนี้ผู้ต้องหาได้เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ประสานการปฏิบัติไปยังกองร้อยตชด 335 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ตั้งจุดตรวจสกัดเพื่อป้องกันและปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย พบนายเมธาวินขับรถยนต์เก๋งจึงเรียกตรวจสอบและพบว่ามีท่าทางพิรุธจากการตรวจสอบข้อมูลหมายจับพบว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับดังกล่าว จึงได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ค่ะเทศบาลนครเชียงใหม่ร่วมกับบริษัทธนชาติประกันภัยนะคะก็ได้ร่วมกันจัดพิธีรับมอบอุปกรณ์จราจรหมุดติดถนนสะท้อนแสงค่ะ วันนี้ที่เทศบาลนครเชียงใหม่นายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบหมุดติดถนนสะท้อนแสงจากนายพีรพัฒน์เมฆสิงห์วีกรรมการผู้จัดการบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากธนชาติประกันภัยสาขาเชียงใหม่ให้เกียรติร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ทางด้านนายทัศนัยบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เผยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนับเป็นปัญหาสำคัญที่ก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินแก่ประชาชนในแต่ละปีเป็นจำนวนมากซึ่งหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมาจากถนนและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้หมุดติดสะท้อนแสงจะนำมาเพื่อแบ่งเส้นถนนเขตเทศบาลเมืองนครเชียงใหม่ให้ชัดเจนขึ้นจะช่วยป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนให้แก่ผู้ขับขี่รถยนต์ เป็นการสร้างความปลอดภัยทางท้องถนนในเขตพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ทางบริษัทธนชาติประกันภัยจึงได้ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ จัดกิจกรรม The Safer Roads Project ด้วยการสนับสนุนอุปกรณ์จราจรหมุดติดถนนสะท้อนแสงสำหรับติดตั้งบนท้องถนนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ บริเวณเส้นทางถนนเชียงใหม่ลำพูน เพื่อช่วยเพิ่มแสงสว่างบนท้องถนนในยามค่ำคืน ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการสูญเสียที่เกิดจากอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อีกทางหนึ่งค่ะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืนค่ะ ที่บริเวณวัดอุปคุตจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการจัดพิธีตักบาตรเป็งปุ๊ดหรือตักบาตรเที่ยงคืน บรรยากาศการทำบุญตักบาตรในช่วงคืนของวันเป็งปุ๊ดบริเวณรอบวัด มีประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาว เดินทางนำข้าวสารอาหารแห้ง รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ ออกมายืนรอตักบาตรกับพระสงฆ์และสามเณรที่ตั้งแถวยาวรอบวัดเพื่อรอรับบิณฑบาตจากคณะศรัทธาสาธุชน นอกจากนี้การตักบาตรเป็งปุ๊ดได้มีการจัดพิธีตามวัดต่างๆหลายจังหวัด โดยพิธีดังกล่าวถือเป็นความเชื่อกันว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคล จากนั้นย่างเข้าสู่วันใหม่วันพุธที่ 8 ตุลาคม ก็จะเริ่มตักบาตรโดยคณะศรัทธาสาธุชน และผู้เข้าร่วมพิธี ก็จะนำของที่เตรียมไว้ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง และปัจจัยตามกำลังศรัทธา มารอใส่บาตรกับพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ออกมาบิณฑบาต สำหรับประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำวันพุธ ตามความเชื่อชาวล้านนาถือเป็นวันเป็งปุ๊ดที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวล้านนาและพม่าจะออกมาทำบุญตักบาตรเที่ยงคืน โดยจะนำข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรตามความเชื่อที่ว่าพระอุปคุตจะแปลงกายมารับบิณฑบาตใครได้ใส่บาตรพระอุปคุตชีวิตจะได้รับความเป็นสิริมงคลและพบแต่ความสุขความเจริญ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามและรับชมกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามและรับชมข่าวสารที่น่าสนใจผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันค่ะ และหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ